บอกเราจะไปเที่ยวทะเลกันไม่ใช่หรอแล้วนี่เรามาทำอะไรกันอยู่บนยอดดอยเนี่ยกูคิดว่ามันน่าจะสนุกดีนี่และกูเบื่อทะเลครั้งสุดท้ายที่กูไปกูได้หนองในกลับมาถ้ามึงคิดจะเปลี่ยนใจอย่างน้อยมึงก็น่าจะบอกกันก่อนสักสองสามวันมึงดูฮอนเซ่กูก็คิดว่าพวกมึงจะไปเที่ยวทะเลกันอีกอะโทษทีฮอนน้ำมันไหลเราจะถึงกันซะทีเนี่ย ใจเย็นๆนะนายเดี๋ยวก็ถึงเองแหละระหว่างนี้เราก็ชมความมหัศจรรย์ของหิมะไปก่อนละกันบ้าประจับ้าอะไรล่ะประเทศเราไม่มีหิมะบ้านเราไม่ได้ต้กเห็บนั่นหรอกชีวิตกูจะมีอะไรสวยกว่านี้ไม่เงี่ยว้ายว้ายฮอนมึงเป็นอะไรหรือเปล่ากูไม่ตาย แต่ขากูเล่เป็นขี้เลยโอ้สวยเลวไงเกิดอะไรขึ้นเหรอคนเจอน้องหมาบ้าเลือดว้ายอย่าเข้ามานะไม่งั้นกูปาใส่มึงจริงด้วยคนไม่ว่ายังไงก็ตามเพิมบึ้มก็เก่งป้าของใส่หมาคอนมันแค่ป้องกันตัวมันผิดตรงไหนมันเป็นเรื่องธรรมชาติของน้องหมามึงทำน้องหมาหนึ่งตัวเจ็บน้องหมาสิบตัวจะมาแดกมึง ีทางเดียวเท่านั้นที่จะรอดก็คือวิ่งหรือไม่ก็ขอโทษเอมกูขอโทษฮันกำลังถูกกินทั้งเป็นเราต้องทำอะไรสักอย่างกูมีความคิดแล้วนายมึงรีบหยิบของทั้งหมดในกระเป๋าออกมาเร็วแล้วไงต่อก็ปลาของทั้งหมดใส่หมาดิแต่มึงเพิ่งบอกช่างที่กูพูดนะตอนนี้เราต้องช่วยก่อนมึงรีบเอาของอะไรก็ได้ออกมาเร็ว มาเขือเทศของชูรถซีจิวเด็กสมบูรณ์มึงเอาของพวกนี้มาทำอะไรบนดอยเนี่ยวื้ยเข้าเที่ยงทั้งหมดที่มึงปลามาไม่ช่วยเยียะไรเลยไงเป็นไงบ้างโอเคดีโอเคดีพอนสบายดีนี่คุณหลับไปนานเท่าไหร่แล้วเนี่ยบันนี้คงถึงโอ้ยเฮียเรายังอยู่ที่เดิม แข็งตายอยู่ตรงนี้แน่เลยใช่ไหมเนยเนยเฮงเนย <c oughs> ไม่ต้องห่วงให้เพื่อนยกคณ <c oughs> จะช่วยมึงเอง <c oughs> ติดซีไอปายชักติดทำ <c oughs> ไมไม่ติดเป็นอะไรทะเลาะกันมี โอ้ไปไม่ได้โอ้ยอาจ็บเล็กนอ่าอาโอ้ยอาอากูขอโทษเฮ้ยไปไม่เชื่อกูไม่ยอมตายโดยไม่สู้หรอกนะเว้ย มึงแดกเพื่อนกูจนอิ่มหมดแล้วใช่ไหมอะไอ้มาทุเรศ<ตรง>โอ้แม่เจ้านั่นรถแม่กูรอดแล้ว